สวัสดีครับ วันนี้แจ็คจะมาทำวุ้นสาคูสังขยา อากาศร้อนๆแบบนี้ทานวุ้นแช่เย็นชื่นใจดีครับ พร้อมแล้วไปเริ่มทำกันได้เลย
บ้านเราสตอรี่
ขั้นตอนแรกให้เราต้มสาคูก่อนนะครับนำน้ำเปล่า1 ลิตรครึ่งใส่หม้อขึ้นตั้งไฟ จุดไฟใช้ไฟแรง ตอนนี้น้ำก็เดือดขึ้นมาแล้ว ให้เราใส่สาคูเม็ดเล็กใบเตยตาปลาไทย5ดาวลงไป400 กรัม ตัวนี้เป็นสาคูคุณภาพดีหาซื้อได้ง่าย ตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปและร้านค้าโชห่วยใกล้บ้านก็มีขายนะครับ พอใส่สาคูลงไปหมดแล้วให้เราคนเล็กน้อย กันสาคูติดก้นหม้อ แล้วก็ลดไฟลงเป็นไฟกลาง ต้มต่อไปเป็นเวลา10 นาที จับเวลาได้เลยครับ ตอนนี้ก็ผ่านไป10 นาทีแล้วนะครับ ให้เราปิดแก๊สได้เลย นี่ครับ ลักษณะของสาคูยังเป็นตากบอยู่ ให้เราปิดฝาอบทิ้งไว้15 นาที ปิดฝาอบทิ้งไว้ครบ15 นาทีแล้วนะครับ ทีนี้ให้เรานำสาคูไปล้างน้ำ เทสาคูใส่กระชอนเลยครับ แล้วก็เปิดน้ำล้างเมือกสาคู ทีนี้ก็เปิดน้ำใส่กระมังไว้ครับ ตักสาคูลงไปแช่5 นาที แช่น้ำครบ5 นาทีแล้วนะครับ สาคูสุกใสดีแล้ว นี่ครับ ใสมากๆ เทกองออกมาใช้งานได้เลยครับ นี่ครับ สาคูของเราพร้อมใช้งานแล้วนะครับ สุกใสครบทุกเม็ด ทีนี้ก็มาเริ่มทำตัวสังขยาได้เลย ให้เราเตรียมกะทิกล่องมา 1,000 มิลลิลิตร ใส่ผงวุ้นลงไป1 ช้อนโต๊ะครึ่ง แล้วให้เราแช่ทิ้งไว้แบบนี้เป็นเวลา10 นาทีเพื่อให้ผงวุ้นอิ่มน้ำ ขั้นตอนนี้สำคัญนะครับ ถ้าเราไม่แช่ผงวุ้นก่อนเวลาทำเสร็จออกมาเป็นวุ้นแล้ว วุ้นของเราจะคายน้ำครับ เพราะฉะนั้นเราต้องแช่ผงวุ้นก่อนเป็นเวลา10 นาทีนะครับ พอเราแช่ผงวุ้นครบ10 นาทีแล้วก็เตรียมกระมังมาครับ ใส่ไข่ไก่เบอร์2ลงไป3 ฟอง ใช้ทั้งไข่แดงและไข่ขาว น้ำตาลทราย200 กรัม เกลือป่น1 ช้อนชา แป้งมัน1 ช้อนชา น้ำตาลปี๊บ100 กรัม ใส่กะทิลงไปเล็กน้อย ใบเตยหั่นท่อน5 ใบ บีน้ำตาลให้ละลายครับ พอน้ำตาลละลายดีแล้วก็ให้เราใส่กะทิที่เหลืออยู่ลงไปให้หมด บีคลุกเคล้าให้เข้ากันครับ แล้วนำไปกรองผ่านกระชอน ทีนี้ก็ให้เรานำไปตั้งไฟครับ ก่อนที่จะจุดไฟให้เราแต่งสีด้วยสีผสมอาหารสีเหลืองมะนาวเล็กน้อยนะครับไม่ต้องใส่เยอะ แค่นี้พอครับ แล้วก็คนให้เข้ากัน ให้เราจุดไฟขึ้นมาใช้ไฟกลาง คนให้ผงวุ้นละลายครับ ตอนนี้ผ่านไป7นาทีตัววุ้นสังขยาของเราได้ที่แล้วนะครับ ลักษณะของวุ้นจะเป็นแบบนี้ เป็นเนื้อสังขยาเลยนะครับ ให้เราปิดแก๊สได้เลย แล้วให้เราตักสาคูใส่ลงไปนะครับ คนให้เข้ากัน สาคูแจ็คใส่ทั้งหมด400 กรัมเลยนะครับ จะพอดีกับเนื้อสังขยาเลย โอเคเข้ากันดีแล้ว นำไปเทใส่ถาดได้เลยครับ ถาดที่แจ็คใช้ในวันนี้เป็นถาด11 คูณ 11 นิ้วนะครับสูง1 นิ้วครึ่ง ขูดลงไปให้หมดครับ แล้วก็เกลี่ยให้เรียบ ให้เราปล่อยทิ้งไว้แบบนี้เลยนะครับรอให้เขาเซ็ตตัวหรือใครจะนำไปแช่ในตู้เย็นก็ได้ ตอนนี้ก็ผ่านไป2 ชั่วโมงแล้วนะครับวุ้นเซ็ตตัวแล้วตัดออกจากถาดได้เลย ตักขนมออกได้เลยครับ จะเหนียวเหนียวนุ่มๆนะ เพราะว่าเป็นสาคู นี่ตัววุ้นสาคูนะครับ วุ้นสาคูสังขยา สวยงามครับ นำไปใส่จานกัน ใส่จานพร้อมเสิร์ฟเรียบร้อยแล้วครับวุ้นสาคูสังขยา สาคูแน่นๆน่าทานมากๆมาชิมกันได้เลยครับ เหนียวนุ่มสาคู คำใหญ่ๆแบบนี้ ไปเลยครับ เหนียวนุ่มหวานมันอร่อยครับ ทำง่ายๆนะครับทางบ้านลองไปทำตามกันได้เลย นี่สูตรเต็มถาด วันนี้แจ็คต้องขอตัวลาไปก่อนครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ